มาต่อที่เรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้ทางรายการ Hollywood Game Night Thailand ของช่อง MONO29 ค่ะ ได้มอบเงินบริจาคให้กับทางศิริราชมูลนิธิค่ะ เพราะเล็งเห็นความสำคัญของการวิจัยเซลล์บำบัดรักษาโรคมะเร็งนะคะ เพื่อหาทางรักษาผู้ป่วยได้อย่างตรงจุด โดยเช้าวันนี้คุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 ค่ะ และคุณรุ่งธรรมพุ่มศรีนิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมีมิติจำกัด พร้อมด้วยคุณนันทพันธ์แสงชัย ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 บริษัทโมโนบรอดคาสต์จำกัดนะคะ ได้นำเงินจำนวน สองแสนสามหมื่นหกพัน บาท จากยอดเงินบริจาครายการ Hollywood Game Night Thailand ทั้ง หก ตอนค่ะ มามอบให้กับกองทุนการวิจัยเซลล์บำบัด เพื่อการรักษาโรคมะเร็ง ศิริราชมูลนิธิที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภา ภาควิชาเภสัชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เป็นผู้รับมอบในครั้งนี้ พร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ ก่อนจะถ่ายภาพมอบของที่ระลึกนะคะ แล้วก็พาเยี่ยมชมห้องแลบภาควิชาเภสัชวิทยา รวมถึงห้องปฏิบัติการดูการทำงานของนักวิจัยอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ